นี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำพุดดิ้งกันนะคะ
นะคะ วันนี้เราก็จะทำ เมนู พุดดิ้งกันนะคะ ที่กำลังดังกันในช่วงนี้
เป็นกระแสดังใน TikTok ใช่ไหม แรกใส่น้ำตาลเปิดไฟอ่อนๆเอา
ไฟแรงเลย
ใช้ไฟแรงไม่ได้นะครับ
แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลน่าจะเริ่มออก สีแดงนะคะ แต่แม่ขวัญจะไม่เอาเข้มมากนะคะ ให้พอเป็นสี ออกแดงนวลๆนะคะ ก็ จะใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าบางคนชอบแบบ ให้ออกแบบน้ำตาลไม่ไหม้ก็ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ของแม่ขวัญก็จะทำประมาณนี้นะคะ ให้ได้สีออกมา กำลังเหลืองอ่อนๆนะคะไม่ไม่ไม่ทำสีเข้มจนเกินไปนะคะ ค่ะพอนี่นะคะได้ที่แล้วนะคะ เราก็นะคะจะมาปิดเตานะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครจะใส่แม่พิมพ์เล็กหรือยังไงก็รีบทำตอนนี้ค่ะ ตอน ตอนที่น้ำเชื่อมเขายังไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวถ้า ไม่รีบทำเดี๋ยวเขาก็จะแข็ง ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำในส่วน ของตัวเนื้อของวิปปิ้งครีม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปทำส่วนของพุดดิ้งนะคะ อืม เมื่อกี้แม่ขวัญพูดผิดไปนะคะ เอาเป็นว่าเราไปทำส่วนของพุดดิ้งกันเลยดีกว่านะคะ เราก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ นำไข่เข้าไปนะคะ ตอกไข่เข้าไปประมาณหกฟองนะคะ เพื่อนๆค่ะ พอเราตอกไข่เข้าไปได้จำนวนหกฟองสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปคือนมจืดนะคะ นมจืดประมาณหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็มีนมข้นหวานนะคะ จะใช้ประมาณครึ่งนะคะ ครึ่งกระป๋องนะคะแต่ถ้าใครชอบหวานมากจะใส่ทั้งกระป๋องเลยก็ได้นะคะ แต่แม่ขวัญชอบรสชาติที่จะออกแบบ หวานนิดๆนะคะ หวานละมุนละมุนนะคะ ก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีความหวานจากน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็พอใส่ทุกอย่างรวมกันได้หมดแล้วนะคะ เราก็จะมา ปั่นเลยนะคะ นี่แม่ขวัญก็ใช้เครื่องปั่น เอ่อ ปั่นน้ำปั่นธรรมดาเนี่ยนะคะ ใช้น้ำปั่นแล้วก็ตามด้วยวานิลานะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ หน่อยนึงนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ ก็จะหอมๆนะคะ เมื่อทำเสร็จออกมานะคะ กลิ่นของเขาก็จะคล้ายๆกับทาไข่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็อร่อยเลยนะคะ เติมนมนะคะ นมข้น กับนมจืดนะคะ อันนี้ก็เอานมจืดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ นะ เปิดฝากระป๋องนมข้นเตรียมไว้เลยนะคะ นี่แม่ขวัญจะใส่ประมาณครึ่งนึงนะคะ ครึ่งกระป๋องนะคะ สำหรับนมข้นนะคะ นมข้นหวานนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ แต่สูตรนี้แม่ขวัญจะไม่ใส่ขนมปังลงไปนะคะ เพราะเราจะไม่กรองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม่ขวัญจะปั่นแต่ไข่ให้ กับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราใส่ลงไปในนี้นะคะ เอ่อ ให้เข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบต่างๆให้เข้ากัน นะ ด้วยใช้เครื่องนี้นะคะ ปั่นให้เข้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาเทใส่พิมพ์นะคะ ที่ เรา ทำเสร็จตะกี้นะคะ ตอนนี้ก็ ด้านล่างที่เป็นน้ำตาลก็แข็งแล้วนะคะ นี่นะคะ แข็งแล้ว แล้วก็ เททับไปเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ แข็งเป๊กเลย นะ เททับลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้นะคะ หนึ่งถ้วยพอดีนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้จะเป๊ะมากเลยนะคะ <laughs> เป๊ะมากเลยนะ เอาไปทำกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราตั้งเตานะคะ ตั้งเตาตั้งซึ้งนึ่งนะคะ ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญก็จะเอาไปใส่นะคะ นี่นะคะ เตรียมนึ่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรอ
ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ มาเปิดนะคะ เปิด นี่นะคะ ก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาออกมาพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็มาแซะข้างๆนะคะ ด้วยมีดนะคะ ใช้มีดแซะนะคะ แซะด้านข้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาคว่ำ แม่พิมพ์นะคะ กับ จานนะคะ นี่นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ด้านล่างเขาก็ นี่นะคะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ จึ๊บ <laughs> นะต้องใช้ฝีมือหน่อยนะคะ นี่นะคะ ในการคว่ำนะคะ ยึบนะคะ ตัวน้ำเชื่อมของเขาก็จะไหลออกมาเลยนะคะ นี่ ก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ โอ้ อือหือ นี่ไงสีสันนะคะ เป็นไงคะ เขาจะนุ่มมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะนุ่มแล้วก็ เนื้อด้านในก็จะเนียนมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะนี่นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะคะ ดูข้างในของ ตัวพุดดิ้งสูตรนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นุ่มนะคะ นุ่ม มากนะคะ นี่นะคะ
อื
แล้วก็
ม น่าทานมากเลยนะคะ
เนี่ยดูนะคะ โอ้โห เนื้อข้างในละเอียดมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อเนียนเลยนะคะ ข้างในนะคะ นี่นะคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากลองก็เอาไปทำกันได้นะคะ แม่ขวัญไม่หวงสูตรนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ วันนี้แม่ขวัญก็จะขอตัวไปทานพุดดิ้งก่อนนะคะ นี่นะคะ เคล็ดลับความอร่อยคือทำเสร็จและเอาไปแช่เย็นนะคะ แช่เย็นแล้วก็เอาออกมาทานนะคะ ก็จะได้พุดดิ้งแสนอร่อยเอาไว้ทานกันนะคะ กับที่บ้านนะคะ นี่ก็ต้นทุนในการทำนี่นะคะ ซื้อน้ำตาลหนึ่งกิโลละ แต่เราใช้ไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ทุกอย่างตกอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าบาทนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ